เขาอยู่ที่ Kosum pisai ครับ ตอนนี้เขาจะมากินโจ๊กจั้บเส้นครับอ่า This is a late dinner, is like local
These legendary Thai islands effortlessly produce unforgettable experiences.
โจ๊กจั้บเส้น is like congee
And this is my
อะไรแซ่บสุด
Follow us and let's go island hopping.
แซ่บทุกอย่าง
อันนั้นโจ๊กอันนั้นเส้น
เส้นญี่ปุ่น
อันนี้ยังแม่
Really beautiful beaches and really interesting
จั้บเหรอ
จั้บยวน นี่จั้บหลอด
Is
ครับ เอาโจ๊ก
ซุปเปอร์ตีนไก่
เอาโจ๊กผสมจั้บ
โจ๊กผสมจั้บ
ใส่ไข่ลวกพิเศษ
ไข่พิเศษ
ไข่ลวกเนาะ
ครับ
สองครับ
โจ๊กจั้บไข่ลวก
จบใช่สอง
ครับ
โอเค
มีอย่างใส่ให้หมดหมูยอหมู
แมนคาบ
น้ำท่วมเปิดน้ำไว้เลยค่ะน้ำท่วม
ตีน
เปิดเต็ม
Perfect way to end our first day island hopping.
ก็รออยู่ ครับ My dinner at Kosum pisai is congee. I have just order um โกสั่งที่อะไรวะ โจ๊ก congee
Gotta love breakfast on the beach. The entrance to Nai Harn Beach has great food.
and Chinese soup mixed together with uh
I recommend the barbecue ribs, Hokkien noodles, and pad thai.
boiled egg.
If Nai Harn is a little crowded, just follow the path to some secluded little beaches. This is Ao Sane. You'll have a little beach paradise all to yourself.
Next stop, Hawaii Seafood Market. The local Moken community make their living off the sea. They fish on long-tail boats and sell their daily catch here at the market.
ลากหน่อยจะดับแซ่บงานว่าง
กินบ่เป็น มันกินเบียร์บ่เป็น
เอาที่เลยตรวจโน้ยเดี๋ยวพ่อสกปรกกินหรือยังโอ้ลูกว่ะ
Phuket is famous.
นี่ป่ะแม่
บริการตัวเอง
อันนี้ อันนี้คือโจ๊กโจ๊กจั้บ
โจ๊กจั้บ ครับ
มามาปรุงที่นี่จาน
ไม่มีสาวเสิร์ฟ
ไทยผมไม่เอาบอกอันนี้
จั้บเส้น
ไอ้เส้นก็ไม่เห็นเส้นข้างล่าง
ฮะเอาตีนด้วยเหรอ
เส้นไหม
อ๋อ
อันนี้คือ
อ๋อจั้บโจ๊กสั่งเหมือนกันเนาะ
กูดกูด
จั้บโจ๊ก
เอ้ยจั้บเส้น
เออเหรอเออเอาไปเลยเอาไปเอาจั้บเส้นที่ไหนเอาจั้บโจ๊ก
แม่น เส้น
เอาไข่ไข่ตอกใส่ไปนี่เย่
จั้บเส้นเนี่ย
นี่ครับเอาสามเป็นสามฟองนี่ครับสองเลยครับ
อ๋อ
ไข่ลวกใช่ไหม
ไปต่างหากครับ
ก็ยังไม่หยุดนะเมื่อกี้ยังโทรมาอีกโทรมาอีก บอกว่ากูไม่กินแล้วกูจะนอนโทรหากูดเอากูมีเบอร์กูด กูจะติดต่อมายังไงอยู่ กูไม่รู้ <laughs> แล้วกูไปรอเขาว่าเก่งได้มันบอก สภาพร้อยอยู่เสียง แล้วแต่กูด เห็นบอลลิงว่าจะไปอยู่ด้วยวันนี้รอเก่งก่อน กับทุกข์กับ กับทุกกับทุกกับเฟิร์น
เชื่อกันเลย
เออเฟิร์นเลิกกับเมีย บอลลิงก็อาสาเข้ามาเป็นพระเอก
คนไหนวะ คนไหนวะ